รถพวกนี้ที่ผมซื้อมันเนี่ยเป็นรถที่ทุกคนเนี่ยเห็นอยู่ในแมกกาซีนแต่นี่รถพวกนี้เนี่ยเป็นรถแปลกที่ออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีโมเดลใหม่นานๆออกมาทีอย่างเงี้ยยังไงก็ใหม่อยู่ตลอดเขาเห็นแล้วก็โอ้ยอยากได้แต่ไม่รู้ซื้อไปทำไม
เสมอ
All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ
เอาละค่ะวันนี้นะคะโลกรถยนต์ค่ะพาคุณผู้ชมมาอยู่ในสวนที่สวยที่สุดในโลกหนึ่งในสิบนะคะแล้วตอนนี้ค่ะจูนก็มาอยู่กับประธานนะคะสวนนงนุชพัทยาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกำพลนะคะโหวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่จริงๆแล้วนะสวนนงนุชจูนไม่ได้มานานแล้วแต่ว่าตอนที่มาเนี่ยก็คือแบบรู้สึกประทับใจมากๆตั้งแต่วันนั้นที่จูนมาจนถึงวันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ากว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็มีอะไรให้แบบเยอะแยะมากๆเลยแต่สำหรับวันนี้นะคะที่สวนนงนุชของเราไม่ได้พาคุณผู้ชมมาดูเหล่าพฤกษศาสตร์อันสวยงามแต่วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมพิพิธภัณฑ์รถนั่นเองซึ่งรถที่นี่นะคะไม่เหมือนที่ไหนเลยเพราะว่าเรียกได้ว่าแปลกที่สุดในประเทศไทยเลยใช่ไหมคะคุณกำพล
ครับ ก็พยายามหารถแปลกมาครับ
<laughs> ค่ะแต่เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในของพิพิธภัณฑ์กันอยากจะรบกวนคุณกำพลนะคะช่วยพาจูนแล้วก็คุณผู้ชมไปด้านในหน่อยนะคะ
ครับได้ครับยินดีครับ
เชิญค่ะ คุณกำพลคะที่บอกว่ารถแปลกเนี่ยมันแปลกประมาณไหนแปลกถึงขั้นไหนเหรอคะ
ก็พยายามซื้อรถที่คนอื่นเขาไม่ซื้อกัน
อ่า
นะครับมันเป็นรถที่เขาเห็นแล้วก็อยากได้
ค่ะ
ครับอย่างตัวอย่างเนี่ยรถ
โอ้โห
รถพวกนี้มันเป็น รถสะเทือนน้ำสะเทือนบกอ่ะ
นี่เหมาะกับช่วงน้ำท่วมตอนนี้มากๆเลย <laughs> อันนี้มีประมาณ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นรถคาร์แมนเนี่ยเป็นของรัสเซียมีแปดล้อ
อ่าค่ะ
อันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ และรถอื่นๆก็เป็นรถที่เราแต่งบ้างและรถที่เหมือนอย่างเอ็นรถเบนซ์นั่นน่ะ
ค่ะ
ยูนิม็อกเนี่ย
อ่า
ก็เราก็แต่งให้เหมือนกับที่อาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์เขาขับ
โอ้
นะฮะเราก็มีสองคัน
คือ ค่ะคือจะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมีแต่รถคันบิ๊กบิ๊กเบิ่มๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ
อันนี้
เราก็มีโชว์รูมอยู่สองโชว์รูมครับ
อันนี้ก็คือจอดแค่โชว์เท่านั้น แล้ว
โชว์เท่านั้นแต่ว่าก็ได้ใช้นะฮะ
อันนี้คือ ได้ใช้ด้วย
ครับเราจะมีคนเนี่ยมาขับอยู่อาทิตย์ละหน
อ่า
ไล่ขับเพื่อให้รถมันได้วิ่งได้อยู่ตลอด
เห็นว่าแต่ละคันนี่แปลกจริงๆมีทั้งสีแปลกไซส์แปลกทุกอย่างคือแปลกตาไปหมดจริงๆแต่ทีนี้ว่ามีข้อสงสัยนิดนึงค่ะคุณกำพลหลายๆคนเนี่ยบางคนที่เขาแบบมีทุนทรัพย์เพียงพอเนี่ยเขาก็จะไปซื้อพวกรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์แบรนด์แบบแพงๆทำไมคุณกำพลถึงเลือกที่จะสะสมรถประเภทนี้ล่ะคะ
ถ้าเปิดผมซื้อรถหรูๆเนี่ย ใช้ไปปีสองปี มันก็เป็นเหมือนรถตดรุ่นละ
อ่า
นะครับ ก็ต้องไล่ซื้ออยู่เรื่อยๆ แต่นี่รถพวกนี้เนี่ยเป็นรถแปลกที่ออกมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันไม่มีโมเดลใหม่
อืม
นะฮะ ก็เขาออกมาเป็นนานๆออกมาทีอย่างเงี้ย
เหมือนว่ามันใหม่อยู่เสมอ
ยังไงก็ใหม่อยู่ตลอด บางคันอาจจะอายุตั้งยี่สิบปีแล้ว
ค่ะ
แต่ดูเหมือนรถใหม่หมดเลย
อ่า
ครับ แล้วทุกคันวิ่งได้หมดที่นี่
ค่ะ แสดงว่ารถที่มีอายุมากที่สุดในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
ไม่ใช่ครับ ประมาณซื้อมาห้าสิบปีแล้วก็มีครับ
โอ้ มากกว่า ห้าสิบ ปีเหรอคะ
ครับ
อุ้ย ทีนี้ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคุณกำพลเนี่ยก่อนหน้านี้จูนอยากจะย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นสมัยนั้น อาจจะ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วที่คุณกำพลได้เริ่มที่จะซื้อรถแปลกๆประมาณนี้เนี่ย
ครับ
คันแรกที่คุณกำพลซื้อมา มันยังอยู่ในนี้ไหมคะ
อยู่อีกโชว์รูมหนึ่ง
อ่า
ครับ
คันนั้นนี่เป็นลักษณะไหน ทำไมถึงเลือกที่จะซื้อ
ก็เป็นคืออย่างนี้เพื่อนผมเนี่ยเขาซื้อรถสปอร์ตตอนนั้นมาสองคัน
ค่ะ
ผมถามว่าซื้อมาทำไม
อืม
เขาบอกเดี๋ยวแก่แล้วไม่มีโอกาสที่จะได้ขับนะ ผมก็เลยเอองั้นผมก็ซื้อบ้าง
ค่ะ
ตอนนั้นก็ซื้อรถเป็นรถโลตัสอีแลนด์เปิดประทุนได้เนี่ย
อืม ค่ะ
ก็ซื้อมาเป็นคันแรก ก็ประมาณเมื่อห้าสิบปีแล้ว ตอนที่ผมทำหนังอยู่
อ่า
ตอนนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วทำไมถึงเริ่มเป็นคันที่สองที่สามจนกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดนี้อะคะ
ก็คนไทยโดยมากเนี่ยเวลาเริ่มอะไรแล้วเนี่ย ก็จะ
มันหยุดไม่ได้ใช่ไหม
อยากอยากความอยากอะ อยากมีอีกก็เริ่มซื้อตอนนั้นเป็นรถโลตัสผมก็ซื้อค่อยๆซื้อโลตัสไปหลายคันเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
นะแล้วสุดท้ายเลยก็เริ่มเปลี่ยนไปซื้อรถอย่างอื่นด้วย
อืม
คือค่อยเป็นค่อยไปนะครับ
ค่ะ คือตอนนั้นน่ะจูนคิดว่ามันอาจจะมีจุดอะไรบางอย่าง ทำไมตอนนั้นคุณกำพลถึงเลือกเป็นแบรนด์โลตัส แล้วก็ซื้อหลายคันของโลตัสด้วย
ตอนนั้นซุปเปอร์คาร์ที่ผมว่าถูกที่สุดไหมตอนนั้นก็คงจะเป็นโลตัสล่ะ
อ่า
เพราะเราก็ไม่รู้จักรถสปอร์ตเลย
ค่ะ ทีนี้ไอ้คันที่แปลกที่หลังจากที่ได้โลตัสมาแล้วอ่ะ มันแปลกประมาณไหนคะ
ก็คือรถฮัมเมอร์
เป็นฮัมเมอร์คันนี้สีขาว
คันคันก่อนนี้ผมเคยมีสีแดงแต่นี้ผมก็เปลี่ยนมาเป็นคันสีเหลือง
อ่า ค่ะ
แล้วก็มาซื้อคันสีขาวนี่ทีหลัง
อันนี้คือที่ว่าแปลกเนี่ยมันแปลกยังไงบ้างคะ
ก็เป็นรถที่ทหารเขาใช้และหุ่นเขาเท่มาก
อืม
ครับก็เลย เราก็ต้องมีสักคัน
<laughs>
ก็เลยซื้อมาใช้ในตอนยุคนั้นนะครับ
ค่ะ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ยมีรถทั้งหมดที่อยู่ในครอบครองของพิพิธภัณฑ์ในสวนนงนุชเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
ก็รถแปลกก็คงมีประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ คัน
แปดสิบ กว่าคัน จุดเริ่มต้นของการที่มาเป็นพิพิธภัณฑ์รถ ทำไมถึงได้คิดว่าเออเราเอานำของสะสมทุกอย่างมาทำเป็นพิพิธภัณฑ์รถจะดีกว่าไหม อันนี้คือมีจุดเริ่มต้นหรือแนวคิดยังไงบ้างคะ
ตอนแรกไม่ได้คิดนะ ผมก็เก็บอยู่เรื่อยๆ ตอนนั้นผมจอดอยู่หน้าโรงหนังลีโด
อืม
ก็เห็นคนมามาเดินถ่ายรูปอยู่เรื่อย
ค่ะ
แต่ก็เลยซื้อมาอีกคันหนึ่งนะเขาก็ได้ถ่ายรูป แล้วพอผมเริ่มมาทำสวนนงนุชเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้คิดถึงพิพิธภัณฑ์ ผมก็จอดอยู่
อืม
ลานจอดรถที่ผมจอดอยู่ข้างในแต่ที่แขกก็เดินเข้าไปข้างในไปถ่ายรูปกันอีก
ค่ะ
ก็เลยบอกงั้นเราทำที่ให้เขาถ่ายรูปแล้วได้ดูดีกว่า
อา ค่ะ
ก็เลยเริ่มทำที่จริง พิพิธภัณฑ์อีกแห่งเนี่ยเป็นแห่งแรก
อา ทางด้านนู้น
อันนี้เรามาสร้างทีหลัง เพราะว่าคอนเซปต์ของสวนเนี่ยเปลี่ยนไป
ค่ะ อืม
เราทำเป็น pocket park คนเข้ามาต้องเห็นทุกอย่าง
ค่ะ
เผื่อไม่มีเวลาแล้วก็กลับไปโดยไม่ได้เห็นทางโน้นก็ได้ก็คนคนไทยชอบรถอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วรถพวกนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยเป็นรถที่ทุกคนเนี่ยเห็นอยู่ใน magazine ตอนที่ออกมาใหม่ๆ
อา
เขาเห็นแล้วก็โอ้อยากได้แต่ไม่รู้ซื้อไปทำไม
เพราะบางคันคุณผู้ชมใหญ่มาก ลึก <chuckles> รถเล็กก็มี
รถเล็กก็มีครับ แต่เขาไม่รู้ว่าจะซื้อไปทำไม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะแต่เราก็เลยซื้อให้เขาได้เห็น
อืม
แต่นี้ magazine เล่มหนึ่งก็อาจจะมีแบบสองแบบ ของผมก็เอา magazine หลายๆเล่มมารวมที่เดียวให้เขาดูแต่เป็นของจริงไม่ดีกว่าเลย
ก็อยู่ในนี้ ดีกว่าค่ะ
ครับ
อยากจะทราบสักหน่อยว่ามันมีคันไหนแบบในใจเราไหมที่มันมี story เรื่องเล่าแบบได้มายากลำบากอยากได้มากแต่ได้ยากเหลือเกิน อันนี้นะคุณกำพลพอมีคันไหนที่จะพอเป็น story เล่าให้เราฟังได้ไหมคะ
ก็เป็นรถ Ford จี ที ตอนที่ออกใหม่ๆอ่ะ เราก็อยากจะได้
ค่ะ
ตอนนี้มีเงินซื้อตอนนั้นไม่ได้ต้องไปแข่งประมูลกัน
อ๋อ
ก็เลยไปประมูลแข่งราคาเกือบสองเท่าของราคารถ
อืม
แต่ก็ได้มันมาตอนแรกๆเลย อันนี้เราอยากได้
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังยังอยู่กับเราแล้วก็วิ่งได้ปกติ มีอย่างผมเรียกว่ารถเล็กๆเนี่ย
อืม
ก็เรียก toy car เนี่ย
ค่ะ
เป็นรถ Renault Renault Spider เป็นคันที่ผมอยากได้ก็หาอยู่ทั่ว วันหนึ่งวันหนึ่งก็ได้มาพอดี ก็ดีใจ เป็นรถที่ ผมว่าคลาสสิกที่สุด แล้วก็ยังสวยอยู่ทุกวันนี้
ว้าว โอเค
อ้าวขึ้นมา
โอเคเจนจะขึ้นแล้วนะ ฮึบ ฮึบ ว้าว
โอเค
ทุกคนตอนนี้เรากำลังมาอยู่ในรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ วิ่งได้ทั้งบนบกและในน้ำ
ใช่ครับ
คุณกำพล คันนี้คุณกำพลได้มายังไงคะเนี่ย
ก็ซื้อมาจากยูเครน
โอ้ไปยูเครนเลยนะคะ
ครับ เอาไว้อยู่ในเนี้ยเพื่อโชว์เท่านั้นเอง
อ่า
ครับไม่ได้วิ่งออกไปไหน
ค่ะ ที่บอกว่าทุกคันเนี่ยเอาไปลองต้องวอร์มอาทิตย์ละครั้ง
ทุกอาทิตย์ละครั้งครับ
อาทิตย์ละครั้งคันนี้เนี่ยได้ไปวอร์มด้วยไหมคะ
ก็วอร์มอยู่ในสวนนี้เท่านั้นเอง
วอร์มอยู่ในนี้
ครับ
เขาวิ่งได้เร็วมากน้อยขนาดไหนคะ
นี่ครับนี่ก็ เบรกซ้ายเบรกขวา แล้วก็มันก็วิ่งไปเรื่อยเบรกนี้ก็เบรกเลย
มันขับยากกว่ารถปกติไหมคะ
ก็มันก็เป็นวิธีอันหนึ่งแค่นั้นเองแต่มันไม่ได้วิ่งเร็วถึงขนาดนั้น
อ่า แล้วตอนเลี้ยวเลี้ยวยังไงอะคะ
ก็เบรกขาล้อหนึ่ง มันก็หมุน
อ่า
แล้วมันก็ไต่หินได้ไต่อะไรได้ก็ลมลมเวลาลงน้ำต้องแข็งมันจะได้ตีไปเหมือนใบพัด
อืม
เวลาปีนหินหินก้อนๆอย่างเงี้ยก็ปล่อยลมให้อ่อนหน่อยมันก็ปีนได้
ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการแอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป
แล้วก็แต่ละคันก็จะเห็นเป็นทะเบียนตองหมดเลย
ตองหมด
อันนี้อันนี้คือแบบมีแนวคิดอะไรไหมคะ
คือคนไทยชอบ
เลขตอง
ตองใช่ไหมฮะ ผมก็เลยตอนแรกก็ไม่ได้นั่นอะไรเอ๊ะเห็นคนสนใจ
อ่า
เราก็เลยไล่ซื้อ ผมเคยประมูลทีที่กรุงเทพอะเขาประมูลกันที่สิบแปดเบอร์ไหม
ค่ะ
ผมประมูลทีสิบสี่เบอร์เลย
สุด
เพื่อจะเพื่อให้ครบอะ
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โชว์รูมรถที่สองของสวนนงนุชแล้วนะ นี่ไงคุณผู้ชมคันนี้ที่คุณกำพลบอกว่าอันนี้แบบเป็นตัวที่หายากมากๆ จริงๆแล้วคันนี้เนี่ยถ้าพูดถึงมูลค่าตอนนี้ก็คืออาจจะประเมินไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ก็ค่อนข้างจะสูงหน่อย
ยิ่งเดินเข้ามานะคุณผู้ชมก็จะยิ่งเห็นความแปลกตาของรถที่คุณกำพลได้สะสมเอาไว้นะคะ
นี่แหละครับรถคันแรกของผม
อันนี้คือรถคันแรกของคุณกำพล
ครับ
โลตัสนะคะ คันแรกที่ได้มาเลย
โลตัสอีแลนด์เป็นรถที่เกาะถนนดีมากๆเลย ที่ผมพูดถึง รถ Toy car เขาเรียก Toy car
ค่ะ
หรือรถเด็กเล่นเนี่ย
อืม
คันที่คลาสสิกที่ผมตามหาซื้ออยู่ตั้งนานเนี่ยก็คือคันนี้
อ่า
Renault Spider อันนี้ก็เป็นโลตัส
โอ
โล้ตัสที่เปิดประทุนและเป็นกึ่งวิ่งใน track อะ
อ่า โดยเหมือนจะเห็นว่าแต่ละคันนี่ก็จะเหมือนคล้ายๆเปิดประทุนกันแทบทุกคันเลยใช่ไหมคะ
ครับต้องใส่หมวกใส่หมวกกันน็อกเป็นรถ โควิด
โควิดนะคะ
โควิดฮะ ก็เป็นรถที่ผมใช้วิ่งเข้ากรุงเทพ
อ่าอันนี้ใช้จริง
รถ พอร์เช่ รถ Ford จี ที แล้วก็รถ
ค่ะ
จี ที อาร์
อ๋อ
ที่เราวิ่งกันอยู่
สวนนงนุชตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการเข้าชมนี้เป็นยังไงบ้าง
เรามีโปรโมชั่นพิเศษจริงๆทุกๆเดือน แต่ โปรโมชั่นประจำเนี่ยคือเด็กที่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย
ค่ะ
เข้าฟรี
อืม
ครับผู้สูงอายุเกินหกสิบเนี่ยทุกวันศุกร์เข้าฟรี
ค่ะ
คนพิการเนี่ยเอ่อ เข้าฟรีทุกวันเราพยายามโปรโมทเนี่ยให้คนไทยเนี่ยได้ได้มาเที่ยว และได้เห็นสิ่งสวนเนี่ย เราเราทำเน้นแต่เดือนนี้เนี่ยพิเศษก็คือนักเรียนเนี่ยมีบัตรนักเรียน
ค่ะ
ราคาครึ่งราคา
อืม อยากให้คุณกำพลช่วยแช่วยแชร์แนวคิดในการทำงานในแบบของคุณกำพลหน่อย ตั้งแต่ ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันนี้จูนเชื่อว่าแนวคิดของคุณกำพลไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเลย อยากจะให้แชร์ประสบการณ์นี้ให้กับคุณผู้ชมหน่อยที่อาจจะมีไอเดียหรือแนวคิดที่เป็นแบบคล้ายๆกับคุณกำพลสักนิดนึงค่ะ
เมื่อเราทำอะไรที่ คิดว่าดีแล้วครับ เราจะหยุดอยู่กับที่เราต้องเติมอีกนิดนึง ตลอดเวลาไอ้คำว่าอีกนิดนึงเนี่ยคือเรามองดูที่เราทำอยู่เอ๊ะทำไงให้ดีกว่านี้ไหม
อืม
เอ่อ ทำนี่อีกนิดนึงทำนั่นอีกนิดนึง เราจะได้เป็นเพิ่มความพึงพอใจแก่ลูกค้าเรา ถ้าเป็นเรามั่นใจว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่เรากำลังทำอยู่
ค่ะ
ก็อยากฝากอันนี้ไว้เพราะว่าทุกคนเนี่ยโดยมากเมื่อสำเร็จแล้วเนี่ย ก็อยู่กับที่ละไม่ไม่ได้คิดอะไรคอย
อืม
<clears throat> เอาเก็บรายได้คืนนะแต่ผมเองคิดว่าเราจะต้องใส่กลับเข้าไปอีกนิดนึงอีกนิดนึง ให้สิ่งที่เราทำเนี่ยดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จนทุกเนี่ยเราใหญ่และเราดีและเราแปลกขึ้นเรื่อยๆเพราะคำว่าอีกนิดนึงนี่คือคำที่ผมใช้อยู่ทุกๆวันนี้ครับ
ซึ่งในสวนนงนุชเองนะคุณผู้ชมไม่ได้มีแค่โชว์รูมรถแปลกที่เราพาคุณผู้ชมมาดูนะคะ แต่ยังมีในส่วนของพฤกษศาสตร์ที่หาชมได้ยากและสวยงามเป็นติดหนึ่งในสิบของโลก ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มไปอีกหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ โครงการที่กำลังจะเตรียมพร้อมให้ทุกคนที่มาเที่ยวชมสวนนงนุชนะคะ ได้ชมในอนาคตอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นสวนนงนุชในวันนี้ไม่ใช่สวนนงนุชเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป
สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ